ในคืนที่มืดมิดราวกับโลกใบนี้กำลังซ่อนตัวจากแสงดาวฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเองเมื่อฉันลืมตาขึ้นและพบว่าฉันไม่ได้อยู่ในห้องงอที่คุ้นเคยแต่กลับพบตัวเองในห้องที่หรูหราอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนผ้าม่านสีทองสะท้อนแสงจากโคมไฟระย้าแขกผู้หญิงในชุดคลุมยาวนั่งอยู่รอบๆเตียงที่ฉันนอนอยู่ดูเหมือนทุกคนจะรู้จักกันดี เธอตื่นแล้วเหรอเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นห่วงแต่แฝงไปด้วยความแปลกใจ ฉันพยายามลุกขึ้นแต่รู้สึกปวดหัวหนักจนแทบจะล้มลงเมื่อพยายามลุกขึ้นมองตัวเองฉันพบว่าแขนและขาของฉันไม่ใช่ของตัวเอง ร่างกายนี้ดูสวยงามอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนหน้าเรียวผิวขาวใสแต่บางอย่างกลับไม่ปกติกลิ่น ที่มาจากเท้าของฉันมันแปลกประหลาดมาก ค่อนข้างเหม็นจนทำให้ฉันแทบจะอยากวิ่งหนี อะทำไมเท้าของฉันมันเหม็นขนาดนี้ฉันร้องเสียงเบาๆในใจแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งในห้องยิ้มให้ฉันแล้วพูดขึ้นว่าเจ้าคือหลินหลินนะอย่ากังวลไปทุกคนเข้าใจว่าผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อคืนอาจทำให้เธอไม่รู้สึกตัวในตอนนี้แต่ไม่ต้องห่วงไปหรอกอีกไม่นานเจ้าก็จะคุ้นเคยกับตัวเองมากขึ้น ฉันยิ่งงงไปใหญ่เหมือนฉันถูกสวมวิญญาณของใครบางคนและทุกคนในห้องดูเหมือนจะรู้จักฉันดีแต่ฉันเองกลับไม่รู้จักตัวเองเลยฉันคือลูกสาวคนหนึ่งในตระกูลร่ำรวยหรือแค่สตรีธรรมดาที่มีเท้าตีนเหม็นอย่างนี้ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนว่าฉันถูกจับจ้องจากทุกคนที่อยู่รอบๆตัวฉัน ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าฉันคือใครและทำไมเท้าของฉันถึงมีกลิ่นเหม็นขนาดนี้ ในตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้คือพยายามปรับตัวให้คุ้นเคยกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวก่อนที่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวของฉันจะถูกเปิดเผยหลังจากที่ฉันนั่งอยู่บนเตียงในห้องหรูหราเพียงครู่เดียวหญิงสาวในชุดคลุมยาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าราวกับเธอรู้ว่าในใจของฉันเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ เจ้าคงรู้สึกแปลกๆใช่ไหมเธอถามเสียงนุ่มพร้อมยื่นมือมาแตะที่แขนของฉันฉันชื่อเฟิงเฟิงเป็นเพื่อนของเจ้ามาหลายปีแล้ว เฟิงเฟิงฉันซึมซับชื่อของเธอในใจขณะพยายามตั้งสติให้มั่นคงแต่ในใจยังคงเต็มไปด้วยคำถามมากมายฉันฉันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เธอพยักหน้าเบาๆราวกับเข้าใจความรู้สึกของฉันดีแต่คำตอบที่ฉันได้รับกลับทำให้ฉันยิ่งรู้สึกมึนงงมากขึ้น เธอไม่ต้องตกใจไปหรอกนะหลินหลินตอนนี้เธอกำลังอยู่ในร่างของคนอื่นในโลกที่ไม่ใช่ของเธอ โลกที่ไม่ใช่ของฉันฉันถามในใจทบทวนคำพูดของเธออย่างไม่เข้าใจและในที่สุดฉันก็ถามออกไปอย่างตรงไปตรงมาแล้วฉันฉันเป็นใคร เฟิงเฟิงมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เจ้าคือหลินหลินหญิงสาวที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงความงามของเจ้าถูกพูดถึงไปทั่วแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับเจ้าหรอก อะไรฉันถามเสียงเครียด เฟิงเฟิงชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อเจ้ามีเท้าตีนเหม็นเป็นสิ่งที่คนรู้จักของเจ้ามักจะพูดถึงเวลามองเจ้าแม้ว่าเจ้าจะมีหน้าตาที่สวยงามแต่กลิ่นเท้าของเจ้ากลับทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ฉันกลืนน้ำลายลงคอรู้สึกได้ถึงความเสียใจที่ไหลผ่านใจแต่ยังไม่สามารถเข้าใจได้เต็มที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรและทำไมฉันถึงกลายมาเป็นลินลินสตรีที่สวยงามแต่กลับมีปัญหาที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเท้าของตัวเอง เฟิงเฟิงเห็นความไม่เข้าใจในแววตาของฉันก็ยิ้มอีกครั้งก่อนจะยืนขึ้นและพูดอย่างมีความหวังไม่ต้องห่วงหรอก ต่อไปนี้เจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับทุกอย่างในชีวิตนี้หญิงสาวที่มีเสน่ห์ และความทรงจำที่เต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ถ้าเจ้าก้าวข้ามมันไปได้เจ้าจะกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบมากขึ้น คำพูดของเธอเหมือนจะเป็นการปลอบโยนแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ฉันรู้สึกหนักใจเพราะฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลย เฟิงเฟิงฉันพูดขึ้นแล้วฉันจะทำอย่างไรกับเท้าของฉัน เฟิงเฟิงยิ้มบางๆอีกครั้งและตอบว่าอย่ารีบร้อนเลยนะหลินหลินทุกอย่างมีทางแก้ไขถ้าเจ้ามุ่งมั่นที่จะหาทางออกเจ้าจะค้นพบมันเองในที่สุด คำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตใหม่ และต้องหาทางทำให้ตัวเองยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งเท้าตีนเหม็นที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ วันที่ผ่านไปอย่างช้าๆภายในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา และสงบเฟิงเฟิงพาฉันไปแนะนำตัวกับคนในบ้านแม้ทุกคนดูเหมือนจะรู้จักฉันดีแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในร่างของหลินหลิน ในเช้าวันหนึ่งขณะที่ฉันนั่งทานอาหารเช้าที่โต๊ะใหญ่รู้สึกได้ถึงสายตาของคนในบ้านที่มองมาทางฉันบางคนมีความเมตตาบางคนก็แฝงไปด้วยความไม่เข้าใจ หลินหลินดูเหมือนเจ้าจะเริ่มปรับตัวได้แล้วนะเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนดังขึ้นฉันหันไปพบกับหญิงสาวที่ดูสง่างามในชุดเสื้อคลุมแพรสีฟ้าอ่อนเธอเป็นคนแรกที่ฉันเห็นเมื่อฉันตื่นขึ้นมาในร่างนี้ข้าคือเจียงหญิงผู้ที่ดูแลทุกอย่างในบ้านนี้เจ้าคงจะทราบแล้วว่าเป็นใคร ข้าขอโทษที่ทำให้ทุกคนลำบากฉันกล่าวคำขอโทษออกไปแม้ว่าฉันจะยังไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ฉันก็ต้องการจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เจียงยิ้มให้ฉันอย่างเมตตาก่อนจะพูดขึ้นอย่างลึกซึ้งเจ้ากำลังแบกรับภาระที่หนักหน่วงหลินหลินมีเรื่องบางอย่างที่เจ้าต้องรู้เกี่ยวกับตัวเอง ฉันเลิกคิ้วขึ้นเรื่องอะไรคะ เจียงหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือมาจับที่มือของฉันเบาๆและกระซิบด้วยเสียงที่ต่ำ เจ้ารู้ไหมว่าเท้าของเจ้านั้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ความลับที่ไม่อยากให้ใครรู้ ฉันมองไปที่เจียงด้วยความสงสัยความลับแล้วมันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ เจียงมองซ้ายขวาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครฟังก่อนจะพูดต่อเท้าตีนเหม็นของเจ้าเป็นผลจากคำสาปโบราณ คำพูดของเธอทำให้หัวใจฉันกระตุกกลิ่นที่รบกวนทุกคนในบ้านไม่ใช่แค่ความผิดปกติทางร่างกายธรรมดาแต่กลับเป็นสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดมาก่อน คำสาปฉันถามเสียงเบา เจียงพยักหน้าใช่คำสาปที่มาจากอดีตของตระกูลเจ้าที่เคยทำเรื่องชั่วร้ายในอดีตมีบางสิ่งที่เจ้าทำในชีวิตที่ผ่านมาทำให้เท้าของเจ้ามีกลิ่นเหม็นนี้แต่มันไม่ใช่แค่กลิ่นที่ต้องรับมือเจ้าต้องหาวิธีลบล้างคำสาปนี้ไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องแบกรับมันไปตลอดชีวิต ความรู้สึกต่างๆวิ่งไปทั่วร่างฉันไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของฉันกำลังแตกสลายกลิ่นที่ทุกคนรังเกียจกลายเป็นภาระที่ฉันต้องเผชิญและมันไม่ใช่แค่กลิ่นธรรมดาแต่มันเป็นสิ่งที่มาจากคำสาปโบราณที่ทำให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารและโดดเดี่ยว ฉันต้องทำยังไงฉันถามเจียงด้วยความกลัว เจียงยิ้มให้อีกครั้งสิ่งแรกที่เจ้าต้องทำคือยอมรับคำสาปนี้แล้วหาทางทำให้มันหมดไปเจ้ามีโชคที่ยังมีโอกาสแก้ไขได้แต่จะต้องใช้เวลามากมันไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องอดทนและตั้งใจ คำพูดของเจียงเหมือนการปลอบใจแต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวลฉันไม่เคยคาดคิดว่าในชีวิตนี้จะต้องเผชิญหน้ากับคำสาปโบราณและต้องรับมือกับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สิ่งเดียวที่ฉันพอจะทำได้ตอนนี้คือพยายามหาทางที่จะทำให้ชีวิตใหม่ของฉันดีขึ้น และหาทางลบล้างคำสาปที่ติดอยู่กับเท้าของฉัน เท้าตีนเหม็นที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตนี้หลายวันหลังจากที่รู้เรื่องคำสาปฉันพยายามปรับตัวให้คุ้นเคยกับชีวิตในร่างของลิลินมากขึ้นแม้ว่าเท้าตีนเหม็นจะยังคงเป็นปัญหาหลักที่ตามหลอกหลอนฉันอยู่ทุกวันแต่ในขณะเดียวกันฉันก็เริ่มค้นพบว่าตัวเองไม่สามารถหนีจากมันได้ เจียงคอยช่วยเหลือฉันอย่างเงียบๆแต่ฉันสามารถเห็นความสงสารในสายตาของเธอได้ทุกครั้งที่เธอมองมาที่เท้าของฉันทุกครั้งที่ฉันเดินไปที่ไหนมาไหนกลิ่นที่รุนแรงจะตามมาและทำให้ทุกคนรู้สึกไม่พอใจ หลินหลินเจ้าต้องระมัดระวังเจียงพูดเมื่อวันหนึ่งเรานั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่เพียงแต่เท้าของเจ้าจะเป็นปัญหาสำหรับเจ้าเองแต่ยังมีคนอื่นที่เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติเจ้าต้องหาทางหายตัวจากความผิดปกตินี้ ฉันพยักหน้าแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวังที่เริ่มจางหายไปทุกวันทุกคนในบ้านเริ่มหลีกเลี่ยงฉันแม้แต่เฟิงเฟิงเอง ก็ยังดูเหมือนจะห่างเหินไปบ้างฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระในบ้านนี้ วันหนึ่งขณะที่ฉันเดินไปตามทางเดินในบ้านเพื่อไปรับอากาศบริสุทธิ์จากสวนหลังบ้านฉันพบกับชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมหนึ่งของห้องเขาดูมีท่าทางจริงจังและสงบ เจ้าคือหลินหลินใช่ไหมเขาถามเสียงต่ำขณะที่เขาหันมามองฉัน ใช่ค่ะฉันตอบคำถามด้วยความสงสัย เขายิ้มอย่างเย็นชาและเดินเข้ามาใกล้ฉันชื่อเซียวหนานเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับคำสาปโบราณที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ คำพูดของเขาทำให้ใจของฉันกระตุกขึ้นทันทีคำสาปคุณหมายถึงคำสาปที่เกี่ยวกับเท้าของฉันใช่ไหม เซียวหนานพยักหน้าใช่คำสาปนี้มีมานานหลายรุ่นแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามันคืออะไรหลายคนพยายามหาทางแก้ไขแต่ไม่เคยสำเร็จ ฉันรู้สึกหวังขึ้นมาเล็กน้อยแล้วคุณสามารถช่วยฉันได้ไหม เซียวหนานยิ้มอย่างลึกลับมันไม่ง่ายหรอกหลินหลินแต่ถ้าเจ้าต้องการที่จะหาทางแก้ไขเจ้าต้องทำตามสิ่งที่ฉันบอกให้ได้ ฉันรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อได้ยินคำพูดนั้นความหวังที่เริ่มจางไปกลับเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่ฉันอาจจะมีทางออกจากคำสาปนี้แต่จะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้ อะไรคะที่ฉันต้องทำฉันถามเขาด้วยความสงสัย เซียวหนานหันกลับไปมองท้องฟ้าและถอนหายใจเจ้าจะต้องไปยังวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากที่นี่มาก วัดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายคำสาปโบราณแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปถึง ฉันมองเซียวหนานด้วยความตื่นเต้นวัดแล้วมันอยู่ที่ไหน เซียวหนานยิ้มบางๆมันอยู่ในหุบเขาลึกและทางที่จะไปถึงไม่ใช่ทางที่ใครก็สามารถเดินไปได้ถ้าเจ้าพร้อมที่จะเสี่ยงเจ้าต้องทำตามคำแนะนำของฉัน ความคิดของฉันเริ่มหมุนวนไปหมดการเดินทางไปยังหุบเขาลึกเพื่อหาวิธีแก้คำสาปดูเหมือน จะเป็นหนทางเดียวที่ฉันมีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าฉันทำตามคำแนะนำของคุณฉันจะหายจากคำสาปนี้จริงๆใช่ไหมคะฉันถามด้วยความหวัง เซียวหนานตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมันจะขึ้นอยู่กับการกระทำของเจ้าว่าพร้อมจะต่อสู้กับคำสาปนี้แค่ไหนหากเจ้ามีความตั้งใจจริงเจ้าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า คำพูดของเขาทำให้ฉันเริ่มตัดสินใจในใจการเดินทางนี้อาจจะยากลำบากและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่การจะรอคอยในความทุกข์เช่นนี้ไปตลอดชีวิตก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉันจะยอมรับ ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเดินหน้าต่อไปและพยายามหาทางแก้ไขคำสาปนี้ให้ได้แม้ว่ามันจะไม่ง่ายแต่ฉันเชื่อว่ามันคือหนทางเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันกลับมามีความหวังอีกครั้ง การเดินทางไปยังหุบเขาลึกนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากและความไม่แน่นอนระหว่างทางที่ฉันเดินตามคำแนะนำของเซียวหนานฉันได้พบกับอุปสรรคหลายอย่างทั้งภูมิประเทศที่ยากลำบากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแม้กระทั่งความหวาดกลัวที่เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจแต่ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกท้อแท้และอยากจะหยุดฉันจะนึกถึงคำพูดของเซียวหนานที่บอกว่าถ้าเจ้ามีความตั้งใจจริง เจ้าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ในที่สุดหลังจากเดินทางมาหลายวันฉันก็ถึงวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาวัดนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และลึกลับบรรยากาศที่นี่ทำให้รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อฉันเดินเข้าไปในวัดมีกลิ่นหอมของดอกไม้และธูปลอยฟุ้งไปในอากาศ มันทำให้ฉันรู้สึกสงบและพร้อมที่จะทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปนี้ ยินดีต้อนรับเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดของวัดทำให้ฉันหันไปมอง ชายสูงวัยคนหนึ่งในชุดขาวสะอาดยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของวัดเขามองมาที่ฉันด้วยสายตาอ่อนโยนและมีความรู้สึกสงบเจ้ามาถึงแล้วเจ้าต้องการปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปนี้ใช่ไหม ฉันพยักหน้าค่ะฉันทำทุกอย่างที่สามารถทำได้แต่ฉัน ต้องการคำแนะนำจากท่านเพื่อที่ฉันจะได้หายจากคำสาปที่ติดอยู่กับตัวเอง ชายสูงวัยเดินเข้ามาหาฉันและพูดด้วยน้ำเสียงที่เงียบสงบคำสาปนี้ไม่สามารถทำลายได้ง่ายๆมันต้องการความตั้งใจจริงจากเจ้ามากมายและเจ้าต้องเข้าใจว่าการปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปนี้ไม่ใช่แค่การทำให้เท้าของเจ้าหายเหม็นแต่เป็นการแก้ไขสิ่งที่เจ้าทำผิดพลาดในอดีต เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาและยื่นให้ฉันนี่คือคาถาที่จะช่วยให้เจ้ารักษาคำสาปนี้ได้แต่มันต้องใช้การเสียสละบางอย่าง ฉันรับกระดาษมาและเปิดดูมันเป็นคาถาที่ดูซับซ้อนและเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างจากมัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ใจของฉันหนักอึ้ง การเสียสละอะไรคะฉันถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ชายสูงวัยยิ้มบางๆและตอบด้วยเสียงที่อ่อนโยนการเสียสละของเจ้าคือการยอมรับความผิดพลาดในอดีตและยกโทษให้ตัวเอง เจ้าต้องปล่อยให้ความเกลียดชังและความรู้สึกผิดในใจของเจ้าหายไปเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้ำตาเริ่มคลอในตาของฉันฉันเคยพยายามหลีกหนีจากสิ่งที่ตัวเองทำในอดีต และกลายเป็นคนที่รังเกียจตัวเองแต่มันถึงเวลาแล้วที่ฉัน ต้องยอมรับและยกโทษให้ตัวเอง ฉันหลับตาลงและกล่าวคาถาตามที่ชายสูงวัยสอนมันไม่ง่ายเลยแต่รู้สึกเหมือนว่าฉันปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไปจากใจและในขณะที่คาถาเสร็จสิ้นฉันรู้สึกถึงพลังที่สะท้อนกลับมาที่ตัวฉัน เมื่อเปิดตาขึ้นมาฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายเท้าของฉันรู้สึกเบาขึ้นและไม่มีการเหม็นรุนแรงเหมือนเดิม แม้กระทั่งความรู้สึกที่ติดตัวมานานเริ่มจางหายไป เจ้าทำได้แล้วเสียงชายสูงวัยดังขึ้นอีกครั้งคำสาปของเจ้าหายไปแล้วแต่การเดินต่อไปในเส้นทางใหม่ของชีวิตยังคงต้องการความกล้าหาญและความตั้งใจเจ้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยัง ฉันพยักหน้าน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้รู้สึกถึงความโล่งใจและความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ข้าฉันพร้อมแล้วฉันตอบเสียงมั่นใจ ชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นขึ้นแล้วการปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่มีอุปสรรคในอนาคตแต่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงมาจากการยอมรับตัวเองและกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้